เราต้องไม่ให้ทุกคนใส่เสื้อผ้ามางานเอา
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เรามารวมตัวนะครับเนื่องด้วยว่าวันที่ สิบหก เนี่ยเราจะมีงานภาษาพารู้จักเวลาที่เราเริ่มนะครับก็จะเป็นช่วงสี่โมงสี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มยาวๆเลยนะครับจะ
ค่ะ
ครับ
มีกิจกรรมทั้งชมบูธนะครับในธุรกิจที่มาสนับสนุนงานแล้วก็จะมีกิจกรรมกับโดยเจ๊กุยแล้วก็ซื้อปันปันที่มาให้เราได้ร่วมสนุกนะครับหัวข้อเลยครับที่เราส่งประมาณเตรียมไว้สำหรับงานนี้
ครับ ครับ
ของปันปันเนี่ยก็จะมาดูแลเรื่องภาษาส่วนใหญ่เนาะ
เจ็กกุยจะเน้นเรื่องภาษาวัฒนธรรม
รูปแบบงานก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าเรากินข้าวสังสรรค์รู้จักเพื่อนเพิ่มเติมรู้จักธุรกิจเพิ่มเติมเป็นการกึ่งกึ่งธุรกิจ matching
มาแลกเปลี่ยนมารู้จักเพื่อนๆด้วยกัน
อันดับแรกเลยเราจะมีเรื่องของชุดครับเราจะไม่ให้ทุกคนแต่งตัวแบบธรรมดาหรือทั่วไป
เราต้องไม่ให้ทุกคนใส่เสื้อผ้ามางานเอา
ไม่ใช่
ค่ะ
เราเราจะมีชุดเป็นธีมของเป็นย้อนยุคของจีน
จะมีใครใส่นิ้วมาก็ได้สิ
ได้
ได้ครับ
ขอแค่เป็นชุดจีนรอบนี้ก็จะยิ่งใหญ่หน่อยมีแขกผู้ใหญ่มากมายมาร่วมงานและผู้ประกอบการจากหลาย ๆ บริษัทที่มาร่วมสนับสนุนนะคะ งานของเราจะมีทั้งหมด สามสิบ บูธให้กับผู้ประกอบการมาโปรโมทสินค้าตัวเองหรือบริษัทตัวเองช่วงสี่โมงถึงหกโมงก็จะเป็นช่วงที่แขกเข้างานมาชมบูธต่างๆหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มจะเป็นรายการเกี่ยวกับงานเลี้ยงสังสรรค์สำหรับคนที่ไม่อยากมาเปิดบูธหรือไม่อยากมาโปรโมทก็สามารถมาร่วมงานได้ เพื่อรู้จักกับเพื่อน ๆ ที่สนใจเรียนภาษาจีน รักในภาษาจีน วัฒนธรรมจีนมาแลกเปลี่ยนมารู้จักเพื่อนๆด้วยกัน
รับรองว่าสนุกแล้วก็แทบจะไม่อยากกลับบ้านเลยทีเดียว
แล้วถ้าเกิดเขาสนใจต้องติดต่อยังไงอาจจะ
พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือทักข้อความมาที่ระบบที่คุณดูอยู่ได้เลย
หรือโทรมาที่ไหนได้ไหม
ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โทรมาได้เลยครับ